นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า จากสภาพอากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ทำให้เกิดฝนตกหนักบางแห่งในทุกภูมิภาคของประเทศ จึงได้สั่งการให้ทุกโครงการชลประทานและสำนักเครื่องจักรกล เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือเข้าประจำยังจุดเสี่ยงต่างๆ และตรวจสอบสภาพของอาคารชลประทานให้อยู่พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา พร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง และหาแนวทางเก็บกักน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนี้สำรองไว้ใช้ในช่วงแล้งปีหน้าต่อไปสำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องจากมีฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำปิง บริเวณจังหวัดกำแพงเพชร ทำให้มีน้ำท่าไหลลงสู่แม่น้ำปิงมากขึ้น ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ ส่งผลให้ระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำที่อำเภอเมืองนครสวรรค์สูงขึ้น ก่อนไหลหลากลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทซึ่งมีการปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้น ทำให้พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนระดับน้ำสูงขึ้นจากปัจจุบันเล็กน้อย ทั้งนี้ได้บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพื่อลดผลกระทบของประชาชน ด้วยการจัดจราจรน้ำด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยา ด้วยการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่ง ในอัตรารวมกัน 425 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ได้รับน้ำเข้าแม่น้ำลพบุรีและคลองบางแก้ว ในอัตราที่เหมาะสม เพื่อลดผลกระทบของผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำน้อย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คาดว่าจะช่วยลดระดับน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งได้ อุไรวรรณ กลิ่นหอม รายงาน